สวัสดีทุกๆคนหายกันไปนานเลยนะ ในวันนี้เราจะมาทำการเล่น Minecraft One Block เอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วันที่ว่าการเอาชีวิตรอดของผมใน หนึ่งร้อย วันจะเจออะไรบ้าง จะเจออุปสรรคอะไรบ้าง อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราด้วย ขอบคุณครับ โอเค วันแรกเราก็ต้องขยายพื้นที่ก่อน ถ้าเราไม่ขยายพื้นที่เราก็ไม่มีที่ยืนในสังคม เศร้าไปดี โอเค หลังจากที่เราผมก็ได้ทำการขุดทำการขุดไปเรื่อยบล็อกกระสุนจากไม้กับดินมาอย่างเดียว ซึ่งผมก็เบื่อเหลือเกินที่ต้องมานั่งขุดอะไรอย่างเงี้ย แต่ทำไงได้ เราเป็นคนเราตัดสินใจอยากทำคอนเทนต์นี้แล้วก็ต้องทำก็ตัดตอนแน่ๆงานนี้ เข้าสู่วันที่สองเราก็ได้ทำการที่จะขยับขยายพื้นที่ให้มากที่สุด โดยที่ว่าเราก็ต้องระมัดระวังอย่างมาก เพราะว่าด้วยความที่ผมนั้นไม่ไม่เก่งกับการทำทำอะไรแบบนี้มาก่อน ผมอาจจะตกลงไปตายห่าเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเราเลยต้องระมัดระวังและปราณีอย่างที่สุดเท่าที่จะทำได้ เข้าสู่วันที่สามตอนนี้ผมก็ยังคิดว่ามันยังไม่คืบหน้าเลยเสียเลย ยังยังต้องทรงตัวการต่อบล็อก แล้วผมก็ต้องมาเสียเวลาขุดบล็อกเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะขุดบล็อกดินไม่รู้ว่าชาติไหนจะทำจะขยายพื้นที่เสร็จสักที ในระหว่างที่ผมกำลังขุดนั้น ผมก็ได้ทำการขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆเผื่อว่าจะเจอของดี แต่ระหว่างที่ขุดนั้น ผมก็ได้เจอสิ่งหนึ่ง ใช่แล้ว มันคือบริวารสัตว์เลี้ยงของเฮฟวี่นั่นเอง ว่าไงบริวารของอุดอูด โอเค แค่นี้ฉันก็ไม่เหงาแล้ว ยังมีเจ้าบริวารอุดคอยช่วยเหลือ เป็นเพื่อนฉันนะเพื่อน โอเค หลังจากนั้นเราก็มาทำการขยายพื้นที่ต่อ ซึ่งแน่นอนผมก็จะยังขยายพื้นที่ยังไม่ได้มากพอ ถึงแม้จะขยายรู้สึกว่าจะขยายพื้นที่มาได้มากพอตัวแล้ว เข้าสู่วันที่สี่และระหว่างที่ผมกำลังขุดนั้น ผมก็ได้พบเพื่อนใหม่ของผมอีกตัวหนึ่ง ใช่แล้ว นั่นแหละ นี่แหละ เจ้าแม่สีนวล ผมดีใจที่ได้เพื่อนใหม่ ผมก็ดีใจจนมากเกินไป จนตกแมปไปเลย ไม่นะ ไม่ ไม่เออเอ็มวัวโง่แกทำให้ฉันดูแย่ แต่ช่างมันเถอะ หลังจากที่ผมพ้นทุกข์จากการตายของโง่ผม ผมก็กลับมาขุดแร่ขุดแร่ขุดบล็อกต่อ เพื่อในการขยายพื้นที่และขยายถิ่นฐานของเราให้มั่นคง ในระหว่างที่ผมนั้นกำลังจะขยำการขยายพื้นที่อีกครั้ง และด้วยความโง่ของผมบวกกับการทรงตัวที่ไม่ดี ผมเลยร่วงอีกแล้ว ไม่นะบล็อกยี่สี่บล็อกที่อุตส่าห์ขุดมา ไม่อีกแล้วเหรอเนี่ยอ้อเออซึ่งผมก็ตายแบบโง่ๆนี้หลายครั้งมาก กว่าผมจะปรับตัวได้นี้ก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันเฮ้ยก็ใช่เนาะเราเป็นมือใหม่เพิ่งเล่น ก็อย่างนี้แหละ ผมก็ได้ทำการขุดบล็อกไปเรื่อยๆ และทำการขยายอาณาเขตมากยิ่งขึ้น ซึ่งตอนนี้สรรพสัตว์และเหล่าอูฐนี้ก็เริ่มมีมากมาย จนผมนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว เพราะผมต้องหาวิธีในการทำทุกวิถีทางเพื่อขยายอาณาจักรเพื่อให้มีที่อยู่สำหรับพอกับทุกคน แต่ตอนนี้ผมนั้นดันมาติดกับน้ำอีก ผมก็ไม่รู้วิธีจะขึ้นยังไง อากาศก็ใกล้จะหมดแล้ว นี่ฉันต้องตายแบบโง่ๆอย่างนี้เหรอ ไม่นะ ฉันจะไม่มีวันตายแบบนี้เด็ดขาด ไม่ เอื้อ เออผมใช้แรงที่ทุกทุกอย่างที่มี แล้วหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการขยายอาณาเขตต่อ ซึ่งบริวารอุดๆนี้ก็เกือบจะตกไปทีนึงละ อยู่เฉยๆบ้างได้ไหมเนี่ยไอ้พวกนี้ เข้าสู่วันที่ห้าตอนนี้เราก็ได้ทำการคาบอาวุธมาเพื่อจะมาใช้ในการทำไร่ทำสวนทำอะไรต่างๆนานาหรือการทำอะไรก็ได้ที่ทำเกี่ยวกับการขยายอาณาเขตเราให้มากกว่าเดิม ซึ่งตอนนี้มันก็ยังเล็กอยู่เหมือนเดิมอ่ะ นี่ผ่านมาห้าวันแล้วนะ ยังไม่ใหญ่ขึ้นเหรอวะเนี่ยเข้าสู่วันที่เจ็ดแล้ว ตอนนี้ตอนนี้บล็อกเราก็อัปเกรดมาได้พอสมควรแล้ว เราคงจะได้บล็อกอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาบ้างอย่างแล้วล่ะ ขอเป็นของดีด้วยเถอะนะ เข้าสู่วันที่แปดแล้ว ตอนนี้ผมก็ได้กระทำการทำฟาร์มเป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อให้สัตว์นั้นไม่ต้องมาเดินเพ่นพ่านเราในระหว่างที่ผมกำลังทำงานอยู่ แต่ตอนนี้ผมงั้นตอนนี้พื้นที่ของเรานั้นก็ถือว่าใหญ่มาในระดับหนึ่งแล้ว แต่ก็ยังดูเล็กเหมือนเดิม เฮ้ยเหนื่อยชะมัดกว่าจะขยายพื้นที่แต่ละพื้นที่ได้เนี่ยมันยากเหลือเกิน เข้าสู่วันที่เก้าแล้ว ตอนนี้เราผมก็ได้ทำการมามาจัดของจัดระเบียบเสบียงคือเสบียง ส่วนไหนของต้องใช้ต้องอยู่ตรงไหนของกล่องนะจะว่าไปแล้วไม่มีเพื่อนเล่นนี้ก็เหงาเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้ผมรู้สึกว่าตอนนี้มันมืดเกินไปปักไฟหน่อยแล้วกัน อืม สว่างมากเลย โอ้ มันช่างจ้าซะเหลือเกิน
มันจ้าซะเหลือเกิน
หวังว่าสัตว์คงชอบนะ ว่าไหมเจ้าอุดอุด เข้าสู่วันที่สิบในระหว่างที่ผมนั้นกำลังกระทำการขุดของอย่างนั้น ของของผมนั้นมันก็ดันมาอัปเกรดก่อน ซึ่งผมก็ต้องมานั่งรอ delay อีกแล้ว ซึ่งในระหว่างที่รอนั้นผมก็ได้ทำการทุบรั้วเพื่อจะทำประตูรั้วฟาร์มใหม่ของผม แน่นอนผมต้องใช้ไม้ รู้สึกขี้เกียจกระโดดไปกระโดดมาละทำแม่มเลยประตูเนี่ย ซึ่งผมตอนนี้ผมก็ได้ประตูมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมจะเอาไปติดตั้งในฟาร์มของผม เย่ก็มีประตูเข้าออกสบายละ ต้องไปกระโดดไปกระโดดมา ดีละ ได้เวลาใส่ติดตั้งเลยแล้วกันอืมดูดีขึ้นกว่าเยอะเอ้ย เจ้าไก่อย่าออกมานะ เดี๋ยวฉันจับไปทำ เค เอฟ ซี เข้าสู่วันที่สิบเอ็ดแล้ว ผมก็ได้ทำการมาขยายพื้นที่ต่อ และระหว่างนั้นผมก็ได้ไปทักทายเจ้าไก่แจ้ว่า สนใจกิน สนใจกินไก่ เค เอฟ ซี ไหม หลังจากนั้นผมก็ได้มาทำการขุดบล็อกต่อ ซึ่งรอบนี้ก็มีแต่หินเต็มไปหมด ซึ่งตอนนี้ผมนั้น พอหลังจากที่ผมขุดไปนั้น ผมนี้รวยหินมากเลยครับผม รวยจนชนิดที่ว่าอยากได้แร่อื่นมาทำทำของอย่างอื่นนอกจากหินบ้างนะ drop ของอื่นมาให้หน่อยเซ เข้าสู่ phase อื่นให้หน่อยเซ โอ้ โอ้ ผมเจอฐาน แล้วในที่สุดผมก็ได้แร่ที่ผมอยากได้มานาน แต่ว่าที่ขุดของผมนั้นมันเป็นไม้ธรรมดา ผมเลยต้องหาที่ขุดอันใหม่ หลังจากนั้นผมไม่รอช้าที่จะรีบ craft ที่ขุดอันใหม่ ซึ่งตอนนี้คือผมมีหินนั้นมีเป็นร้อย ไม่สิ มีเป็นสิบอัน เพื่อจะได้มาทำที่ขุดอันใหม่ เพื่อมาขุดแร่แห่งซวยตัวนี้ ก็คือลืออยากได้แร่มากเลยนะกูเนี่ย หลังจากที่ผมได้ที่ขุดอันใหม่มาแล้ว ผมก็รีบติดไปที่ฟาร์มผม แล้วมาทำการขุดแร่ที่ผมต้องการ แล้วผมก็เพิ่งเอะใจในใจว่ามาทำฟาร์มอะไรตรงที่ drop บล็อกของเราวะเนี่ย สงสัยเราโง่เกินไปในการเล่น Minecraft เนี่ย ก็ใช่สิเรามันมือใหม่อะ ในระหว่างที่ผมกำลัง drop บล็อกผมก็เจอกับเจ้าแม่สีนวลสีแดงตัวหนึ่งที่มีเห็ดอยู่บนหัวสามดอ ซึ่งผมก็อึ้งไปสักพัก แล้วผมก็คิดในใจว่านี่มันนี่มันนี่มันเอเลี่ยน ผมรู้สึกว่าวัวตัวนี้มันเกะกะกับการขุดบล็อกของผมมากเลย ผมเลยตบมันไปทีนึง ออกไปเดี๋ยวนี้อย่ามาเดินวิ่งเท้งผ่านเอานี้สิเอ้ย โอ้ว่าไงเจ้าไก่แจ้เข้าสู่วันที่สิบสองแล้วเจ้าแม่สีนวลหัวเห็ดสามดอ มันก็ยังมามาก่อกวนในการที่ผมนั้นขุดบล็อกอยู่ ออกไปนะเจ้าแม่สีนวลไม่เห็นแล้วฉันกำลังทำงานอยู่ ออกไป ออกไป แล้วก็จับทำวัวแดดเดียวโรยเกลือซะเลย เข้าสู่วันที่สิบสามแล้ว ผมก็ได้ทำการคราฟของเพื่อจะไปใช้ในการสร้างอาณาเขตและทำฟาร์มของผมต่อ แล้วหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการมาทำการจัดของเล็กๆน้อยๆ จะได้หาง่ายขึ้น เพราะว่าตอนนี้พื้นที่เราก็เริ่มจะใหญ่มากพอแล้ว ก็ต้องมีหลักการในการปกครองซะหน่อย พอเราสร้างแผ่นดินที่ดินของเราได้ เราก็จะทำการยึดครองโลก เข้าสู่วันที่สิบสี่ ผมก็ไม่ทำมาทำการตีบล็อกแบบเช่นเดิม ตีบล็อกแล้วตีบล็อกอีก ก็ยังรวยหินกับมีไม้เล็กน้อยในการในการดำรงอยู่ของเรา เข้าสู่วันที่สิบห้าแล้ว ระหว่างที่ผมกำลังขุดบล็อกผมก็ขุดเจอสิ่งที่ไม่คาดคิดเลย ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะต้องเจอกับมัน ไม่นะซอมบี้ ไม่ อย่ามายุ่ง ไป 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 อย่ามายุ่ง อืออะไรเนี่ย โอ้ หมวกใส่แป๊บ อืม หล่อเท่เลยทีนี้ ฉันจะไม่ยอมให้สัมภเวสีตัวไหน มาลุกลามฟาร์มของฉันได้ แม้แต่ตัวเดียว แม้แต่มดด้วย เข้าสู่วันที่สิบหก ในระหว่างที่ผมกำลังขุดบล็อกไปเรื่อยๆ ซึ่งระหว่างนั้นผมก็เลยเจอกับเจ้าแรบบิทห้าตัวนั้น ซึ่งถามว่าน่ารักไหม น่ารัก แต่ถามว่าผมอยากเลี้ยงไหม ไม่ ขี้เกียจ ในวันที่สิบเจ็ด ตอนนี้ผมกำลังทำการขุดบล็อกไปเรื่อยๆ โดยที่มีบริวารของเจ้าอุดอูสัตว์เลี้ยงของเฮฟวี กับเจ้าแรบบิทตัวหนึ่ง เข้ามาดูมันขุด ซึ่งไม่รู้มันจะมองอะไร เกิดมาไม่เคยเห็นคนขุดหรือไงวะ เคยขุดบ้างไหม เคยทำงานบ้างไหม เคยช่วยงานบ้างไหม ใช่เอาแต่มันนั่งมองเรา หัดทำตัวเป็นประโยชน์บ้างสีพวกนี้ โดยเฉพาะแกบริวารของอุดอุด ในระหว่างที่ผมกำลังจะออกไปฟาร์ม มีไก่ตัวหนึ่งหลุดออกไป เฮ้ย กลับมานะ เดี๋ยวนั้นฉันจะทำไก่ไก่ เค เอฟ ซี หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้ เอ๊ะ แจ้ผิดอะไร
ทำอะไรผิดผมทำอะไรผิด
ในวันที่สิบแปด ผมก็ได้ทำการจัดของเล็กๆน้อยๆ ซะว่าแต่ตอนนี้มันไม่ได้เล็กๆน้อยๆละ รู้สึกว่ามันรกซะเหลือเกิน ในวันที่สิบเก้า ผมนั้นก็ได้กระทำการมาทำการขยายพื้นที่ในการอาศัยอยู่ของผม ซึ่งผมไม่ได้ทำนานแล้ว หมดแต่ยุ่งกับฟาร์ม เฮ้ย วันที่ยี่สิบ ผมก็ทำการทำการขยายพื้นที่เหมือนเดิม แต่แต่ดูเหมือนครั้งนี้นั้นน่าจะดูใหญ่กว่าเดิมหลายเท่าเลยแหละ จะว่าไปก็อยากได้คนมาช่วยเหมือนกันนะเนี่ย วันที่ยี่สิบเอ็ด ตอนนี้บล็อกดินผมก็ใกล้จะหมดแล้ว ผมเลยคิดว่าผมต้องไปหาบล็อกมาเพิ่ม และจากนั้นผมก็เลยตัดสินใจที่จะมาเอาอุปกรณ์ของผมในการไปขุดบล็อกมาเพิ่มอีก โอ้ชีวิตเหนื่อยเหลือเกินต้องมาพอหมดก็ต้องมาขุดใหม่ เหนื่อยเหนื่อย ออกไปจากนี้เจ้าวัว คนเขากำลังทำหากิน อ้าวตายเลย หลังจากนั้นผมก็ไม่รอช้าในการที่ผมจะทำการรีบขุดเคาะสิ่งของที่ผมต้องการเพื่อเอามาทำการขยายพื้นที่และทำการยึดครองประเทศ ในวันที่ยี่สิบสองผมก็ทำการขุดไปเรื่อยจนเจอกล่องตัวหนึ่งสุดท้ายมันก็มันก็คือวัวตัวเดิมมาแหละแต่ผมก็ได้เผลอฆ่าพังฆ่ามันตายไปทีหนึ่ง อ้าวตายอีกแล้วไว้อะไรกับแม่สีนวลด้วยว่าไม่ได้เผลอนะเนี่ยช่างน่าสงสารจริง วันที่ยี่สิบสามในระหว่างที่ผมกำลังทำการขุดบล็อกไปเรื่อยก็มีบริวารของอุดอุดกับเจ้าแกะมานั่งดูโดยผมไม่รู้ว่าอีกไม่นานหายนะจะมาเยือนผมแล้ว โอ้ไม่นะ แมงมุมไม่นะ
Dude, hell no.
แมงมุมแมงมุมโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันต่อยผมแล้วมันต่อยผมแล้วผมตายแน่ๆทุกคนผมต้องตายแน่ๆเออ แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆในวันที่ยี่สิบสี่ผมมาทำการแก้แค้นเจ้าแมงมุมที่ทำมาผมเอาไว้ตายซะตายซะหนึ่งลุมสองก็มาดิมาดิอ้าวหล่นไปแล้วโง่ตอนนี้ฟาร์มของผมได้ปลอดภัยจากเหล่าสัมภเวสีทั้งหมดแล้วฉันนี่มันเก่งจริงเลยเฮ้ย วันที่ยี่สิบหกผมเห็นว่าที่นี่ตอนนี้มันมืดเหลือเกินผมก็เลยทำการเอาโคมไฟในตำนานที่ผมอุตส่าห์เก็บไว้มีแค่อันเดียวมาทำการปักอืมปักเลยกันมืดเหลือเกินโอ้สว่างจังเลยมันช่างจ้าซะเหลือเกินอืมสวยงามวันที่ยี่สิบเจ็ดผมก็ได้ทำการมาทำการขยายพื้นที่ต่อซึ่งตอนนี้ก็เริ่ม มีพื้นที่ที่มากขึ้นจากแต่ก่อนและจากแต่ก่อนที่แค่บล็อกเดียวโอ้โหไม่คิดว่าจะมาไกลขนาดนี้แต่ก่อนที่จะทำต่อนั้นผมก็ต้องไปขุดบล็อกดินมาเพิ่มก่อนวันที่ยี่สิบแปดผมก็ได้ทำการขุดแร่ไปเรื่อยแต่ผมยังเจอซอมบี้ผมต้องเลยต้องรีบจัดการมันผมต้องปกป้องฟาร์มที่ผมรักไว้พุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ฟาร์มยิ่งใหญ่กว่าเว้ย เออ เออ ตายซะโง่ แล้วผมก็ทำการขุดบล็อกไปเรื่อยๆขุดบล็อกต่อขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆเพื่อทำการสร้างอาณาเขตเพิ่มเติมแต่ในระหว่างที่ผมขุดนั้นผมก็ได้เจอ creeper แล้วมันก็ระเบิดฟาร์มผมแล้วเออ โอ้โอ้ไม่นะฟาร์มที่รักฉันเป็นรูเป็นรอยซะแล้วออกไปเจ้าสาวประสาทเดี๋ยวแกก็ตกลงไปหรอก วันที่สามสิบผมก็ได้ทำการมาซ่อมฟาร์มจากจากที่โดน creeper ระเบิดไปเมื่อกี้แต่อย่างน้อยก็ยังพอซ่อมได้สบายๆเป็นรูนิดหน่อยเองอะแค่นี้เองนะแค่ creeper โง่ๆตัวเดียวทำอะไรฟาร์มฉันได้ <laughs> วันที่สามสิบสองก็เจอเจ้าแม่สีนวลเห็ดสามดอผมก็เลยกระทำการตบมันตายไปทีนึงอืมโอ้ฆ่าสัตว์ไม่ดีนั่นหนูๆ ในระหว่างนั้นบริวารอุดอุดก็เผลอเดินออกมาผมยังไม่ทันซ่อมรถเลยอุดอุดกลับเข้าไปอยู่นี่กลับเข้าไปไอ้บริวารอุดอุดกลับเข้าไปอยู่นี่เอ๊ะเอ๊ะไม่กลับไม่กลับอุดอุดดื้ออุดอุดดื้ออุดอุดดื้อโอเคกลับก็ได้กลัวแล้วเฮ้ยเจ้าสัตว์พวกนี้คราวหลังอย่าออกมาเพ่งพ่านอย่างนี้อีกล่ะพอมาวันที่สามสี่ผมคิดว่าผมคงต้องมีบ้านเป็นของตัวเองแล้วผมก็เลยทำการสร้างบ้านเป็นของตัวเองซะเลยโดยการเอาบล็อกไม้มารองพื้นวันที่ห้าสิบผมกำลังมุ่งในการวางพื้นบ้านอยู่แต่พอผมหันกลับไปทีผมก็งงมากว่าทำไม หมูกับวัวผมมันถึงมีอยู่แค่นั้นวะจำได้ว่ามีเยอะกว่านี้สิ หายไปไหนหมดเนี่ย เป็นเรื่องมันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถอธิบายหรือหาคำตอบได้ ในระหว่างนั้นผมก็ได้ทำการคราฟของที่จะมาใช้ทำอุปกรณ์ต่อ โดยการที่ว่าผมนั้นจะเอาอุปกรณ์เหล่านี้มาทำบ้านต่อให้ได้มากที่สุด ต้องใช้ทรัพยากรให้เป็นประโยชน์และประหยัดให้เกิดประโยชน์สูงสุด พูดวิชาการจริงนะกูเนี่ย วันที่หกสิบบ้านผมก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว และตอนนี้ผมก็กำลังทำกำแพงบ้านเพื่อเพื่อให้บ้านมีความสวยงามมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ วันที่เจ็ดสิบผมนั้นก็ทำการสร้างบ้านใกล้จะเสร็จแล้ว เหลือแค่หลังคาข้างบนผมก็จะทำสำเร็จแล้ว ทีนี้ผมก็จะมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งสักที ไม่ต้องมานั่งเดินอ้อมค้อมอ้อมไปอ้อมมาอยู่แถวฟาร์มผมหรอก ผมก็มีบ้านที่นอน เราต้องมีการพัฒนา แล้วในระหว่างที่ผมไปเอาของ ผมก็เห็นว่าบริวารอุดอูนั้นดันเข้ามาในบ้านผม แกเข้ามาได้ยังไงเนี่ย อุดอุดอยากอยู่ด้วย อุดอุดอยากอยู่ไม่ ไม่ แกออกไปอยู่นี้ โอเคไปก็ได้ เดี๋ยวฉันจะไปฟ้องหัวหน้าของอุดอุด ไอหมูสัตว์เลี้ยงของเฮดวี่นั่นเหรอ ใช่ และในตอนนั้นผมก็เพิ่งนึกไอเดียได้ว่าผมจะเอาตัวอักษรนั้นที่เป็นชื่อช่องของผมมาวางไว้หน้าบ้านของผม เท่เลยทีนี้ใช้ดินทำเป็นการแต่งบ้านแบบสไตล์งบน้อย เท่เลย วันที่แปดสิบผมตัดสินใจเอาวิชาเกษตรศาสตร์ที่ผมเพิ่งร่ำเรียนมา มาทำการปลูกไว้บนบ้าน ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมคิดอะไรอยู่ที่จบจากออนไลน์ใช่ไหมเนี่ย ว่าหรือว่านี่มันชิบหายการช่าง ตอนที่เก้าสิบผมก็ทำการทำการขุดบล็อกต่อ แล้วผมกำลังพยายามขุด แต่ผมนั้นก็ยังไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองนั้นกำลังใช้อุปกรณ์ผิดประเภทอยู่ ซึ่งผมดันใช้พลั่วที่ใช้ขุดดินมาทำการขุดแร่ ผมเลยตัดสินใจไปเอาของมา เพราะผมเพิ่งจะรู้ตัว รูทก็ยังให้กำลังใจผมเช่นเดิมในการมานั่งขุดแร่และขุดบล็อกต่างๆนานาที่ผมตั้งใจตามหามานาน และหลังจากนั้นผมก็ขึ้นไปดูสวนที่ผมอุตส่าห์ปลูกตามหลักเศรษฐกิจวิถีเศรษฐกิจคอเอียง จบแบบออนไลน์ ช่างน่าภูมิใจซะจริงๆ โอเค ดูเหมือนเราก็น่าจะเล่นมามากพอแล้ว โอเคสำหรับใครที่ชอบร้อยวันของเราอาจจะดูป่วยๆ ดูมั่วๆซั่วๆ พูดไม่รู้เรื่องนะครับผม แต่ก็จะพยายามทำต่อไปนะครับผม โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม โอเค ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดซับด้วยนะ